สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนตกปลานะครับ ครับ คลิปนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ริมบ่อนะครับ วันนี้นะเจมจะมาลองนะครับ action ของเจ้ากบยางแก้คันนะครับ โดยที่กบยางแก้คันตัวนี้นะครับ น้าเจมได้ทำการตัดขาทิ้งไปนะครับ แล้วก็เสริมตัวใบหลิวนะครับ โดยที่ใบหลิวเนี่ยเราจะทำการดัดเอาไว้เพื่อให้มันเคาะกันนะครับ ก็ จากครั้งที่แล้วเนี่ยน้าเจมไปลองตกดูนะครับ ปรากฏว่าปลาเนี่ยมันกัดนะครับ แต่มันกัดไม่ค่อยโดนนะครับ ไม่ เสียดายจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอหางเจ้ากบยางแก้คันหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเพราะว่าปลาน่าจะกัด ที่ขานะครับ ของกบยางแก้คันนะครับ ซึ่งมันกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ นี่นะเจมก็เลยลอง modify เจ้ากบยางแก้คันดูนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาลอง action ของ กบยางแก้คันดูนะครับว่า action มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่น้ำแรงนะครับ ลมแรงน้ำแรง แต่เสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ บ่อนี้อาจจะ คลื่นแรงไปหน่อย เพราะว่าลมหนาวเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกบ่อหนึ่งนะครับ มา นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ เห็นจะชัดเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีลมสักเท่าไหร่ นะครับ ลองดู action ของตัวเจ้ากบยางแก้คันนะครับ อ้าวขึ้นหญ้าไปละ เห็นหลายท่านที่ใช้นะครับ อาจจะ เอาเจ้าขานี้ออกไปเลย แต่น้าเจมใช้ ทำการตัดขาทิ้งนะครับ โดยที่ยังให้ยางของขานี้ยังอยู่ในตัวกบยางนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาขาออกไปเนี่ย น้ำอาจจะเข้าได้ น้าเจมก็เลยลองตัดขาทิ้งดูนะครับ action ค่อนข้างดีนะครับ เสียงใบหลิวค่อนข้างที่จะชัดเจน นะครับ แล้วก็ มีฟองนะครับ จากการที่ใบหลิวมันเคาะกันแล้วเกิดฟองอากาศนะครับ ก็ผู้ชมทางบ้านไปลองทำกันดูได้นะครับ สำหรับเจ้ากบยางแก้คันนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ลองดูนะครับ ค่อนข้างแรง ก็ต้องขอประทานโทษด้วยสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับช่องคนตกปลานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนข้อดีของมันนะครับ ในการที่เราเอาขาออกไปหรือว่าตัดขาทิ้งเนี่ย ข้อดีของมันขาเจ้าตัว กบยางเมื่อมันไม่มีแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อดีเมื่อเราไปเจอพวก หมายที่มีอุปสรรคนะครับ พวกสวะ หรือจะเป็นหญ้านะครับ พอมันไม่มีขาเนี่ย ไอ้ขามันก็จะไม่ไปเกี่ยวพวกสวะหรือหญ้านั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่ง นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ น้าเจมส์ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับ นี้เรามาลองดู action เฉยๆนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็โอเค ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับกบยางแก้คันที่เราทำการ modify เข้าไป นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปถัดๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องคนตกปลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บุยบุย เจอกันคลิปหน้า